ไม่ใช่อะไรนะ
เดี๋ยวนะ
มันจะกลับทำไมเลยอย่ากลับ <laughs> วันที่ฝนตก
หาแบบนึง
<laughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาย้าย villager นะครับทุกคนก็บ้านของเรานะครับ ก็ได้ขยายมามีชั้นสองแล้วทุกคนตอนนี้ก็อันนี้คือชั้นสองนะแล้วก็อันนี้ก็คือชั้นแรกนะครับมีคาเฟ่แมวมีอะไรประมาณนี้โอเค ซึ่งวันนี้เราจะไปย้าย villager วันนี้นะครับเพราะว่าอ่าวันนี้เราจะทำฟาร์ม villager นะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพา villager นะครับมาทางนู่นนะครับมาทางไอประตู The End นะครับไม่ใช่ The End ดิประตู Nether Nether โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเตรียมบล็อกเตรียมอะไรไปด้วยดีกว่าเนาะเผื่อได้ใช้นะครับแล้วก็ให้เอฟเป็นไปหาที่ mineshaft มานะครับก็คือรางรถไฟที่ mineshaft จะมีนะครับแล้วก็อาจจะมีกล่องตรง mineshaft นะครับตรงกล่องนะมันก็จะมีอ่ารถไฟนะครับทุกคนก็ไปขุดมาอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้มาประมาณนี้เลย แล้วก็อ่าผมก็ได้ไปวางมาแล้วนะครับ นิดนึงนะครับนิดนึงก็จะมีรางรถไฟอยู่ใน Nether นะครับส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนข้างนอกก็มีเฮ้ยแต่ว่าผมทำอย่างนี้ก่อนดีกว่าทุกคนนี่นี่นี่เวลาไอ้ villager มานะครับมันก็จะโดนอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนโอเคนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะอุดอย่างนี้ก่อนโอเค <laughs> อุดก่อนอุดก่อนอุดก่อนเดี๋ยว villager ให้ให้เลยโอเค ปิดอย่างนี้นี่นะครับทางก็จะประมาณนี้เลย ผมก็ได้ไปคำนวณมาแล้วนะครับ ตรงข้างหน้านู่นเลยนะครับบ้าน villager ของเรานะครับ ก็เอา x y z นะครับของไอ้นั่นน่ะมาคำนวณนะครับ แต่ y ไม่ต้องคำนวณก็ได้นะเราก็จะได้พื้นที่ที่ถูกต้องนะครับ หารด้วยแปดนะทุกคนนี่นะครับก็มันก็จะสุดแค่นี้นะเพราะว่าอ่ารางรถไฟเราหมดแล้วก็เราก็ได้ไปหามาใหม่แล้วตอนนี้โอเคปะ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 นี่นะครับทุกคนก็น่าจะยังไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่เนี่ยถึงหินแล้วถึงหินหรือเปล่าเออนี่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 โอเคทุกคนนี่นะครับแล้วก็อ่าเอาทอดวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับทุกคนเอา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 นี่นะครับก็ประตูข้างหน้านู่นเลยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็จะย้าย villager มาเลยนะครับตอนนี้ก็อ่าเดี๋ยวไปลาก villager จากที่นู่นอ่ะมานี่ก่อนโอเคเดี๋ยวเราก็ปิดตรงนี้ก่อนไป ไอเอฟเข้ามาดิ <laughs> เข้ามา
เออ
เออเข้ามาก่อนโอเคไปเข้าไปหา villager กันซึ่งเราจะเอาไปแค่ประมาณแค่สองตัวพอนะทุกคนแค่สองตัวพอนะโอเคหมู่บ้านนี้นะครับก็เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าอ่าเราเคยมาพักอยู่อาศัยที่นี่นะครับก็ตอนนั้นพี่วินมานะครับแต่ตอนนี้พี่วินไม่ได้มานะครับทุกคนเพราะว่าพี่วินแกไปทำคอมใหม่นะครับหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าอ๋อไปเรื่องภาษีอะไรของแกแหละทุกคนก็ปล่อยเข้าไปโอเคเดี๋ยวผมจะจะประมาณนี้นะครับนี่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 โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำตรงนี้นะครับเพราะว่าอ่ามันต้องแบบว่าไม่ให้ villager แบบว่าวิ่งหนีไปไหนนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วอันนี้ก็ปิดประมาณนี้เลยโอเคไอเอฟมันมาทำนะครับเดี๋ยวผมก็จะสบายอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอก <laughs> โอเคทุกคนตัวอยู่ในบ้านนะครับนี่แล้วก็จะให้เขาขึ้นมานี่ขึ้นมาแล้วเอฟขึ้นมาแล้วนี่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 ต่อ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 รางรถไฟต่อรางรถไฟเออทุบประตูออกทุบประตูออกบ้านนี้เราไม่ต้องการโอเคตัวนี้นะครับเราก็จะให้เขาไปเลยไป
อืม ได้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  นี่ ออกมาออกมา
ไปเลยนั่นแหละนั่นแหละเราจะเอาไปแค่สองตัวนะครับแล้วเราก็จะไปผสมพันธุ์ทีหลังเอานะครับทุกคนไปเลยเออเฮ้ยตรงนี้มันติดตรงนี้มันติดตรงนี้มันติดโอเค นี่นะทุกคนเขาก็จะไปตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็ทุบตรงนี้นะครับอย่าเอาดาบทุบนะครับโดน
มาอีกตัวนึง
villager แตกตายเลยนะครับทุกคนโอเคเขาได้ไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ villager ก็ได้อยู่กับเราแล้ว villager ออกมาสิ ออกมาเอ้า อันนั้นไปไหนอ่ะนี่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  villager villager เอ้ย villager นี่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 เออ ไปเออได้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้โอเคไปเลยได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมให้เอฟมันไปลากมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปก่อนเอ้ยมองหน้าทำไม villager อยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรอ villager แต่จมูกใหญ่มากเลยนะ villager จริงๆดูดิดูดิ
อ่า
ทูสุดยอดสุดยอดหวังว่าตอนที่ไปนะแก๊สจะไม่เกิดนะครับทุกคนถ้าแก๊สเกิดอะ <laughs> เรียบร้อยปัง <laughs> สะพานหายเรียบ
ไปไป ไป
ได้แล้วใช่ไหมเอฟตรงนั้นอ่ะ
นี่เอาชาวนามาให้แล้วเนี่ยชาวนา
อ่าชาวนากับงูเห่าเอ
เออ เออเออ
อ ไปไปไปหุยเดี๋ยวนึงนึง
ไม่ชาวมันจะตายมันจะตาย
มันมีตัวนี้ไอตัวนี้เกิดไอตัวนี้เกิดไอตัวนี้เกิดออกลงไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน ออกไปก่อน
อ้าว
ลงไปลงไปโอเคลงไปก่อนไอ้หนุ่มเออนั่นแหละแม็กมาคิวแม็กมาคิวโอเค
แบ็ค แบ็ค ชาวนาตายแล้ว
เอาไปอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันทะลุหินไปแล้วมันก็เออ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 แล้วมันก็ตายเลย
เอาเว้ยนะเอ้ยไม่ใช่อะไรละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันจะกลับทำไมเลยอย่ากลับ อย่ากลับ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 
เอามันขึ้นรถดิ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อจะปดเอ้ยกลับเอ็ดอย่างเราไปฝั่งนู้นดีเพื่อนนู่นไปฝั่งนู่นไปฝั่งนู่นไปฝั่งนู่นเออไปฝั่งนู่นเออไปนู่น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 อือ
เดี๋ยวไปเอา ต้ม
เขากลับเฉยเลยทุกคนอันนี้เดี๋ยวรอให้เอฟมันเอาก่อนนะครับเอาอีกตัวนึงมาเนาะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับก็นี่มี power เร็วตรงนี้ด้วยมันก็จะเร็วๆหน่อยนะครับทุกคนโอเคซึ่งเราก็จะให้มันเข้าไปนั้นๆเลยนะครับทุกคนนะเฮ้ยจะไปไหนแล้ว villager villager เออนั่นแหละถูกต้องถูกต้องเออได้แล้วนะครับหนึ่งตัวตอนนี้เฮ้ยเอาวะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้าเอ้ยอันนี้มันวางไม่ได้เหรอ villager villager ไปไหนไอ้ villager เฮ้ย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 ใจเย็นไอ้นุ่มไอ้นุ่มใจเย็นโอ้โหเพิ่มไม่ได้เลยโอเค เราได้มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ กว่าจะจับมันได้เอฟมีเตียงใช่ไหมที่นู่นอ่ะไปนอนก่อนเอฟ
มีมีแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่านอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนไม่ต้องแป๊บนึงอ่ะ <laughs> ตอนนี้ซอมบี้มันจะล่อแล้วเนี่ย
ไอ เออไปไปกำลังไปนอนกำลังไปนอน
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็จะไปนอนก่อนนะครับให้มันเช้านะเพราะว่าตอนกลางคืนผมบอกเลยนะครับว่านรกแน่ๆทำงานยากแน่ๆนะครับทุกคนเพราะว่าอ่าซอมบี้บ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนแล้วเราปรับเป็นโหมด hard อีกโอเคนอนโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อ่ามาถึงตอนเช้าแล้วนะครับแต่ villager เราอุ้ยยังอยู่ดีมีสุขนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ลง Data Pack อันนึงนะครับทุกคนซึ่งเป็น Data Pack ที่แบบว่าเราตัดต้นไม้นะครับแล้วต้นไม้มันก็จะแบบว่าร่วงมาแบบปรืดเลยนะครับทุกคนอ่ามันจะได้ประหยัดเวลาชีวิตเนาะคลิปจะได้ออกแบบว่าทีๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะทุกคนนี่นะครับทุกคนเราขุดอย่างเงี้ยนะ ปัดทูเป็นไงไม้โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนอันนี้คือการประหยัดเวลานะครับเนาะยังไงแล้วก็ขุดหมดต้นอยู่แล้วเออแต่ว่ามันจะใช้เวลานานหน่อยแต่อันนี้ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเออมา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 ซึ่งผมก็จะทำรั้วแบบว่าเลี้ยง เอ็น พี ซี ก่อนนะครับซึ่งผมว่าเลี้ยงอยู่ตรงประมาณแถวนี้ก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็อ่าตรงนี้ก็อย่าไปสนใจมันเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า
แล้ว
fishing farm แต่ fishing farm อันนี้ก็คือแบบอ่า <laughs> มันมันแบบว่าไอจะเรียกว่าอะไรเด็กมันมันตกไม่ได้อะทุกคนเออผมอยากตกได้มากเลยอ่ะอันเก่ามันตกได้จริงนะแต่ว่ามันไม่ตกได้สมุด enchant อ่ะโอ้โหโคตรเศร้าเลยนะครับโอเคนะทุกคนผมก็จะเอามาเลี้ยงตรงนี้ก่อนนะครับชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอเลี้ยงให้มันขยายพันธุ์ก่อนนะครับอันนี้คือการแบบว่าเตรียมทำฟาร์มเหล็กนะครับทุกคนเตรียมก่อนนะอันนี้อันนี้คือ อี พี ที่มาเตรียมนะครับเตรียมวิลเลเจอร์เตรียมอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวอ่าจบ อี พี นี้ผมน่าจะไปแบบว่าอ่าถางเขาหรือว่าทำให้พื้นที่มันเรียบๆเป็นดีๆนะครับแบบว่าทำเป็นพื้นที่ฟาร์มของเหล็กเลยนะทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาจับวิลเลเจอร์แล้วก็ขยายวิลเลเจอร์ก่อนนะครับทุกคนโอเคทุกคนนี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเตียงมาให้เขานอนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็นอนดินไปก่อนนะเพื่อน <laughs> นอนตรงดินไปก่อนโอ้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้โอเคต่อทางรถไฟนะครับเพื่อที่จะมาข้างบนเพื่อที่จะมาข้างบนตรงนี้ซิกแซกหน่อยนะซิกแซกหน่อยนะครับโอเค ไปเลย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 เออนั่นแหละเข้าไปข้างในอีกปึ๊บปึ๊บโอเคไป เอ้ยเอ้าทางรถไฟคาดนี่ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะออกไงวะเนี่ยออกอย่างงี้ออกอย่างงี้ <laughs> อันนี้คือแบบว่า <laughs> แบบแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ <laughs> โอเคเราก็ได้มาประมาณนี้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรออีกตัวนึงนะครับซึ่ง F มันกำลังเอามาอยู่ F ถึงไหนแล้ว F
ถึงประตูแล้ว
อ่าถึงประตูแล้วนะโอเคอ่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับมันวางวางรางรถไฟไม่ได้เราก็จะทุบอย่างนี้ก่อนละกันโอเค
เออ แล้ว
เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 มันออกมายังไงวะเฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวจะไม่ได้
<laughs>
มานี่ก่อน
อ้าวไม่ได้ปิดอะไรไว้เหรอ
มานี่ก่อนไม่เว้ยกำลังทำทางอยู่เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้จับได้ละจับได้ละจับได้ละ
เอ้า ไหนไหนไหน
จับได้ละเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออเข้ามาไม่ได้เหมือนไงไม่เอ้ยอะไรครับเนี่ยปึ๊บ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 
เอามันเข้าไปในเหมืองอะ <laughs>
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตื้อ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 โอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวใครมาขุดวะอ๋อ F อยู่นี่ด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนี่เลย F เตรียมเตียงให้หน่อยเตียงเตียงขอเตียงหน่อยเตียงมาแบบพอมาเลยเยอะๆเลยโอเคทุกคนอ่าเราจะขยายวิลเลเจอร์นะครับทุกคนเราจะขยายวิลเลเจอร์แล้วก็จะหาพื้นที่นะครับการทำ
เออ
<laughs> ไอ้นี่แม่งมันไหลกลับอีกแล้วคือไหลกลับดีเทนวะ
เอาไหลกัน
เฮ้ยไปแม่ไปข้างบนนะไปข้างบนนะเพื่อนไปข้างบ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 นเออไปข้างบน
ไม่ใส่ไม่ใส่ power power rail อ่ะ
เออ ไม่ใส่เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันเนี่ยใช่ไหมอ่ะทู
อ่า
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราก็อ่าเดี๋ยวผมขอไปหาขนแกะก่อนนะครับเราก็จะอ่าเข้าได้สบายนะครับทุกคนโอเคแป๊บนึงเด้อโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ใส่เตียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะใส่นี้นะครับเพื่อที่เราจะกระโดดเข้าไปในฟาร์มได้แบบสบายแบบ easy นะครับทุกคนโอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนก็รอให้เขาแบบว่าผสมพันธุ์กันนะครับไม่รู้นะครับว่าผสมกันยังไงวะ โอเคเดี๋ยวเขาก็ผสมพันธุ์กันเองแหละทุกคนเนาะจริงๆแล้วโอ้ยจริงๆจริงๆจริงๆโอเคทุกคนระหว่างเรารอแบบว่าให้มันผสมพันธุ์เลยนะครับเราก็จะไปขยายพื้นที่เอฟ
นะ
เตรียมที่ขุดดินเลยเรา
นี่
<laughs> ไม่น่าจะพอนะอันเดียวจริงๆแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปนอน villager นะวันนี้เราจะนอนกับ
เราทำเพิ่ม
villager เอฟมามามานอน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 โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนอนกันเลยนะครับตอนนี้ villager นอนดิเออนั่นแหละทุกคนเช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็คือแบบว่าอ่าทำห้องแถวให้มันนะครับก็ไม่รู้ว่าทฤษฎีไหนของบักเอฟนะครับเอ๋ย
เฮ้ยทำประตูให้มันเปิดเล่นไง
อ๋อทำให้มันเปิดเล่นตอนนี้ผมก็โยนข้าวโยนอะไรมันแล้วครับผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าการผสมพันธุ์มันเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอไปหาพื้นที่ก่อนนะครับว่าเราจะทำพื้นที่ตรงไหนนะฟาร์มเหล็กเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวหาพื้นที่กันก่อนโอเคนะทุกคนเราก็จะทำฟาร์มเหล็กตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอขุดตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนนี่นี่นี่ขุดแบบนี้เลยนะครับนี่นะทุกคนขุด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 หาอะไร
เออ บ้าน แบ็ค หรือจะไป หรือจะไปทำบนเขาดีว่ามันโล่งดีนะ
โอ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละสวยละ
อ่าโอเคโอเค
เออโอเคทุกคนเดี๋ยวขอขุดดินก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าอ่าเราจะขุดได้ <laughs> แบบว่าเยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าอ่าเราเตรียมมาเยอะมากเลยนะครับไอ้ที่ขุดนี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะครับขอถางหญ้าก่อนขอถางดินก่อน
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนก็คือพื้นที่ที่เราจะมาทำเป็นฟาร์มเหล็กนะครับก็คือแบบว่าอ่าฟาร์มเหล็กนี่แหละนะทุกคน <laughs> นี่นะครับทุกคนผมก็ขยายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำกันนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไปดู villager ก่อนนะโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมานะครับทุกคนผมก็จะโยนให้เขาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยโอเคเขาก็ได้เอาเลยนะครับแล้วผมก็จะขยายเตียงเฮ้ยไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่อย่างงี้ขยายเตียงนะครับทุกคนขยายเตียงขยายเตียงขยายเตียงนะครับขยายเตียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคผมได้ครับเตียงมาเยอะเลยนะทุกคนโอเคตอนนี้โอเคไปต่อเราก็จะวางอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับให้เตียงมันเยอะๆไว้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าเน้นเยอะไว้ก่อนนะครับ <laughs> เน้นเยอะไว้ก่อนเฮ้ยตอนนี้เขารักกันแล้วเขารักกันแล้วทุกคนรักแล้วลูกลูกต้องมาแล้วลูกลูกลูกคนแรกยังไงยังไงมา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 ไหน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 ว่าลูก <laughs> มาแล้วเอฟมีลูกแล้ววิลเลเจอร์
นั้น
นอน เฮ้ยวางเยอะๆไว้ก่อนนะครับเฮ้ยนอนเฮ้ยโคตรเอาอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเตียงเราก็จะวางประมาณนี้ก่อนเลยโอเคเฮ้ยมีลูกแล้วเฮ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยลูกใจด้วยเอาผึ้งมาจากไหนโอ้โหถ้าผึ้งตัวจริงแม่งตัวเท่านี้นะ
<laughs>
ไม่อยากจะคิดสภาพ
ตาย ตาย
โอ้โห โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็แบบว่าอ่าจะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะมาโยนให้เขานะครับนะแล้วก็ให้เขาผลิตลูกผลิตลูกนะครับทุกคนแล้วเราก็จะไปทำฟาร์มเหล็กกันนะครับทุกคนใน อี พี หน้านะครับก็คือตรงนู้นเลยนะครับอ่ะตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอ้โหนี่นี่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขอแบบว่าถางตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะทำเป็นทางไปนะครับทุกคนนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยตอนนี้นะครับทุกคนเราเจอบั๊กบั๊กหนึ่งนะครับก็แปลว่าอ่าตอนแรกผมจะทำฟาร์มตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้เลยนะครับทุกคนตรงนี้เลยมันวางบล็อกไม่ได้
วะ
นี่นะครับผมวางบล็อกแล้วนะครับมันวางบล็อกไม่ได้ครับตรงอื่นวางได้นะแต่ตรงนี้วางไม่ได้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับผมก็เลยแบบเออช่างมันเถอะตรงเนี้ย <laughs> เออคืออะไรไม่รู้นะครับตรงนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยขยายนะครับนี่อุ้ยตรงนี้แม่งต้นพึ่งนี่หว่าเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เฮ้ย
เฮ้ยว่าไม่รู้เว้ยคนน่ารักอ่ะนอนตรงนี้แหละอ่ะ
อืม อ่านอนนอนนอน
มีบ้านไม่อยู่เรามาอยู่กับบ้านวิลเลจเจอร์ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ทำทางไปทางฟาร์มเหล็กนะครับในอนาคตนะครับทุกคนก็เป็นทางตรงนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่าไปต่อนะไปต่อไปต่อเรื่อยๆจนได้ถึงฟาร์มเหล็กเลยนะทุกคนเราจะมาทำฟาร์มเหล็กกันใน อี พี หน้าต้องย้ำหลายรอบนะเดี๋ยวคนดูแบบว่าจะเบื่อซีรีส์นี้เอานะครับต้องปูหลายรอบหน่อยแบบว่า <laughs> คนดูอย่าจากกันไปเลยเด้ออะไรเงี้ย
อืม
โอเคทุกคนนี่เป็นไงได้แล้วเดี๋ยวฟาร์มเหล็กก็จะอยู่ประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ขอขยายพันธุ์วิลเลเจอร์ก่อนนะครับทุกคนขยายพันธุ์วิลเลเจอร์ก่อนเพราะว่าวิลเลเจอร์นี่เราต้องขยายนะครับให้มันแบบได้เยอะแล้วจะได้หลายๆฟาร์มนะครับทุกคนเออนี่นะครับทุกคนบ้านเราก็ดูดิทุกคนโอ้โห
เฮ้ย ลูกสองคน
อ่ะสองคนแล้วเหรอ
เออสองคนแล้วนะ
เฮ้ยกดเอา เอาวะ
<laughs>
เฮ้ยมันต้องมีอันนี้ F อ่าทุกคนเดี๋ยวผมไปทำอันนี้ก่อนนะครับอ่าเป็นอาชีพของเขานะครับเราจะได้แลกของได้อะไรได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวขอไปทำก่อนนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำไอสิ่งที่เรียกว่าโพเดียมนะครับอย่าไปทุบใครนะทุกคนไม่ดีนะครับไม่ดี
เฮ้ย <laughs>
<laughs> บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวเด้อโอเคทุกคนนี่อันนี้แปดอันโอเคประมาณนี้นะครับเราก็จะทำเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้นี่แล้วเราก็เอ้ย
อืม
<laughs> ยังไม่มียังไม่มีไอ้อันนี้สมุดเลยแป๊บนึงนะทุกคนนี่นะทุกคนเราก็ต้องทำอันนี้ก่อนนะครับนี่ทำอันนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็เอาวางไว้ตรงนี้พอเราวางไว้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็จะอย่างนี้เป็นไงเราก็จะได้โพเดียมมาแล้วนะครับในที่แบบว่าหกอันเลยเออเดี๋ยวเอาหกอันก่อนนะทุกคนแล้วก็จะมาวางข้างในบ้านของวิลเลเจอร์เลยนะครับทุกคนเราก็จะวางแบบนี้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 นะครับทุกคนนี่ยังไงมันก็จะมีวิ่ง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 เห็นนะโอ้โหนี่นะครับแล้วก็สามารถแลกได้นะทุกคนเราสามารถแลกได้นะครับนี่แล้วก็เออนั่นแหละเอามาแลกกันแหละ มันก็ไม่มีอะไรมากนี่หว่าโอเคทุกคนนี่ได้แล้วครับแล้วก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับเออเดี๋ยวอ่าเรื่องพี่วินนะครับเขาก็จะแวะมาเป็นบาง อี พี อี พี นะครับทุกคนก็รอติดตามนะครับเขาจะแวะมาบาง อี พี นะเขาก็จะไม่ได้มาเล่นตลอดนะเพราะว่าต่างคนต่างไม่ว่างนะครับทุกคนผมว่างตอนนี้นะครับแต่พี่วินไม่ว่างอ่าอะไรประมาณนี้ก็เวลาก็จะยังไม่ตรงกันนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
เฮ้ยให้
subscribe ด้วยนะครับทุกคนไอเอฟมันอยากให้รีวิวบ้านมากอะยังไงเอฟมามาก่อนจะจากไปนะอะ
เออ อ่า นี่
ยังไงมุมไหน
ภูมิใจภูมิใจนี่นี่นี่
มุมไหนมุมไหน มุมนี้เลยเหรอใช่ไหม
เออนี่
อัดดู
ไง
โอเคพอละดูเสร็จละ <laughs> โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำฟาร์มเหล็กกันนะครับฟาร์มเหล็กอัตโนมัติเราจะได้มีเหล็กใช้แบบถาวรนะครับแบบ infinity เลยประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปปั๊มวิลเลเจอร์นะทุกคนโอเคซึ่งคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะครับจุ๊บๆโอเคทุกคนเดี๋ยว
ไปจ้า
ก่อนจะไปนะครับเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอฟเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะอ่าทำอันนี้นะครับนอกรอบนะครับก็คือแบบว่าฟาร์มไอ sugar cane นะครับเพื่อที่จะมาแลกเนาะโอเคไปจริงๆละ <laughs> แล้วขอไปฟาร์มนะครับไปทำก่อนนะแต่ก็ไม่ได้น่าจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับทุกคนโอเคไปก่อนเด้อ